มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขอรับชุดตรวจ ATK ได้แล้วนะคะ ผ่านแอปเป๋าตัง วันที่ 28 ตุลาคมนะคะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย เปิดเผยว่าตามที่มีการนำเสนอข่าวประเด็นเรื่องประชาชนกลุ่มเสี่ยง ขอรับชุดตรวจ ATK ฟรีนะคะ ผ่านทางแอปเป๋าตังแล้วก็โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะคะ สปสช.นะคะ ชวนประชาชนกลุ่มเสี่ยงและผู้ที่พักอาศัย หรือปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นำร่อง ท่องเที่ยว คนที่ทำงานในภาคบริการและท่องเที่ยว ร้านอาหาร ที่ยังไม่ได้ขอรับชุดตรวจโควิด ATK สามารถรับชุดตรวจ ATK ฟรีนะคะ เตรียมพร้อมเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวค่ะ สามารถลงทะเบียนรับชุดตรวจ ATK ได้ง่ายๆคนละ 2 ชุด อีกทั้งหากผลเป็นลบอีก 10 วันมาขอรับ ATK ชุดใหม่ได้ โดยสามารถรับชุดตรวจที่ลงทะเบียนนะคะ ขอรับชุดตรวจผ่านแอปเป๋าตังและไปรับชุดตรวจ ATK ที่หน่วยบริการโรงพยาบาล โรงพยาบาลสต.รวมถึงคลินิกและร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ค่ะ และก่อนรับชุดตรวจ ATK จะต้องคัดกรองความเสี่ยง พร้อมยืนยันตัวตนด้วยการสแกน QR Code ที่หน่วยบริการส่งให้ผ่านแอปเป๋าตัง เข้าเมนูสแกน QR Code เพื่อรับชุดตรวจนะคะ สามารถเช็ครายชื่อบริการแจกชุดตรวจ ATK ให้ประชาชนได้ที่เว็บไซต์ของสปสช.ค่ะ ปปช.กลุ่มเสี่ยงขอรับชุดตรวจ ATK ฟรี กรณีที่มีมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถไปขอรับที่โรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสต.ที่เข้าร่วมโครงการที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ หรือขอรับ ATK กับอสม.หรืออสส.ในชุมชนของท่าน โดยอสม.หรืออสส.จะทำการคัดกรองแล้วก็ยืนยันตัวตนให้ อย่าลืม ซึ่งตรวจแล้วสามารถแจ้งผลตรวจกับอสม.หรือว่าอสส.ที่แจก ATK ให้กับท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ